เมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระมหาศิลา สิริจันโท หรือหลวงปู่ศิลา กำลังเดินทางจากจังหวัดกาฬสินธุ์ไปงานเจริญพระพุทธมนต์ ที่วัดพระธาตุหมื่นหิน บ้านทุ่งกระเดา อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์มีรถกระบะเสียหลักขับข้ามเลนมา
จู่ๆได้มี
เกือบจะพุ่งชนรถของหลวงปู่ แต่ด้วยเหตุใดก็ไม่ทราบได้รถกระบะคันดังกล่าวหยุดได้ ก่อนที่จะถึงรถหลวงปู่เพียงแค่นิดเดียว ทำให้คนขับหักหลบได้ทันคนขับรถและลูกศิษย์ต่างก็เชื่อว่าเป็นเพราะบารมีของหลวงปู่ศิลาจนกลายเป็นข่าวดังในช่วงนั้นศิษย์เผยว่าก่อนที่จะเกิดเหตุประมาณหนึ่งสัปดาห์
ซึ่ง ลูกศิษย์
หลวงปู่ได้กำชับลูกศิษย์ให้นำรถคันที่หลวงปู่ใช้เป็นพาหนะไปเช็คช่วงล่าง โดยเปลี่ยนโช้ครถทั้งหมดเพิ่งจะเสร็จเรียบร้อยเมื่อวาน และรถก็ยังไม่ได้มีการทดสอบเลย หลังจากที่ซ่อมเสร็จก็นำมาใช้งานในวันนี้หลวงปู่มางานเจริญพระพุทธมนต์ที่วัดพระธาตุหมื่นหิน
พาหลวง
บ้านทุ่งกระเดา อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ แล้วก็เจอกับเหตุการณ์ดังกล่าว